เรื่องของเรือภัตตาคารหรือว่า Dinner Cruise นะครับ
ค่ะ
Royal Galaxy นะครับคำว่าคำว่าเคลียร์จบไม่ได้แปลว่าไปเกี้ยเซียกันนะฮะ แต่หมายความว่าก็คือตรวจสอบเดินหน้ากันเป็นไปตามทำนองคลองธรรมอะไรกันต่างๆนะครับจริงๆเรือลำนี้เข้าท่าเข้าจอดที่ท่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับผู้โดยสารก่อนเรือพี่อั๋น
อ๋อ
เรือพี่อั๋นที่
ที่เจ้าพระยาครูซเอเชียทีค
เอเอเออ่าใช่ใช่ เอเชียทีของพี่เข้าประมาณทุ่มทุ่มนิดๆอ่ะ
ค่ะ
ทุ่มห้านาทีทุ่มสิบนาทีเขาจะเข้าพี่อั๋นไม่แน่ใจอาจจะเข้าแบบหกโมงสี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจอกันทุกวัน
อา
อ่ะก็เลยเป็นเรือลำหนึ่งซึ่ง
คุ้นเคย
เป็นเออเป็นเธอเรียกว่าคุณคือไม่ได้สนิทกันนะแต่คุณคุ้นเคยด้วยภาพพี่พี่อ๋อคือลำนี้อ่ะเราเราเรานึกออกมันคือลำไหนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็คือจำจำกันได้แต่ณตอนนี้
ค่ะ ด้วยเห็น ภาพที่เห็น ค่ะ
feedback อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็ตกใจเลยว่าโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคือเอเชียทิกไม่ให้มาจอดแล้ว
อ้าว แล้วถ้ากรณีเขาจะไปจอดที่ไหนอะ?
พี่อันไม่รู้พี่พี่ยังไม่ได้ตามถามต่อแต่ว่าเอ่อทางทางทางทีมงานก็คือรายงานบอกว่าล่าสุดเอเชียทิกไม่ให้เรือลำนี้จอดแล้วพี่ก็อ๋อเหรอแต่อาจจะพี่อันพี่อันคิดเองนะฮะยังไม่ได้ถามนะฮะ
ค่ะ อืม แสดงว่า ค่ะ
พี่อันคิดว่าน่าจะชั่วคราว
อาจจะเป็นบทลงโทษเปล่าคะพี่อั๋น
เช่นหนึ่งเดือนสามเดือนใช่ใช่เหมือนแบบเหมือนทำทันบนน่ะ
อา
อืมพี่อันคิดว่านะฮะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ในคอมเมนต์เยอะ ๆ เนี่ย มันก็ ส เขาเรียกว่าอะไร คนว่าคนตำหนิอะ
อยู่แล้ว
เอเชียทีคก็โดนไปด้วย
อืมอืมอืมก็โดนกันไปแหละเพียงว่าก็ก็ซึ่งเราต้องเข้าใจอ่ะ
ค่ะ
เอาเอาใหม่ไม่เราอะเข้าใจอยู่แล้วเอาใหม่พี่อันคิดว่าทางเรือเขาต้องเข้าใจ
ค่ะ
ที่กระแสนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แรงมาก
มันเป็นความผิดมาก ๆจริง
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มีการดำเนินการการตรวจสอบของสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะของกรมเจ้าท่าของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรุงเทพมหานครลงพื้นที่กันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพี่แอมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการล้อมคอกแต่อย่างใดนะก็ก็โอเคในการที่ลงมาตรวจสอบแล้วก็ฮึบกันทีหนึ่งนะครับก็ทุกลำแม้แต่ลำพี่อันเองก็ฮึบ
ค่ะ
เข้าใจไหมเราก็แบบเฮ้ยมาดูดิเราทำอะไรกันอยู่ถ่ายรูปส่งมาสิ
ค่ะ
ในถังขยะเรามีกี่ใบถ่ายบริเวณโดยแบบเอาของจริงนะตอนนี้อยู่ตรงไหนเรา
ค่ะ ค่ะ
flow เดินยังไงเราก็กลับมาฮึบกันอีกทีบางครั้ง flow ที่ผู้บริหาร
ค่ะ
ขีดเอาไว้ให้ทำไม่สมเหตุสมผลกับการทำงานจริงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆอย่างที่ออกกฎระเบียบไว้แต่มันไม่
ค่ะ ค่ะ
make sense
อา ก็เอามาเขย่ากันใหม่
พี่คิดว่ามันจึงเป็นเรื่องที่อ่ะควรเอามาเขย่ามีใบอะไรต้องขออนุญาตบ้าง
ค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าพี่อันมั่นใจว่าเรือแต่ละลำบางทียังไม่รู้เลยต้องขอใบอนุญาตอะไรบ้าง
อา จริงพี่ เพราะว่านี่เขาก็ตรวจสอบกันมา มีหลายลำที่ไม่มีใบอนุญาต
ใช่ทำไมไม่มีใบอนุญาตนี้ฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันต้องมีใบอนุญาตนี้อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
คุณต้องมีอ่ะแต่เขาไม่ได้บอกว่าไม่มีใช่ไหมปิดก็อันนั้นคือแกล้งกันแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งบางทีก็มีแกล้งนะฮะแต่ครั้งนี้ไม่มีนะครับเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีคุณต้องไปทำให้ได้ภายในเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
กี่วันอาว่ากันไปและในระหว่างที่ถ้าไปทำเรื่องขอแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้แต่มีใบดำเนินเรื่องว่าได้ทำเรื่องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็อนุโลม
Green Morning Show.